โอ้ yes พืชใหม่เข้ามาในเกมผักชีปะทะผักชีมังสวิรัติกูรอคอยมานานแสนนานกับพืชตัวใหม่ แต่ที่กูไม่ได้มารีวิวเลยก็คือกูไม่มีเวลา แล้วกูก็อยากจะไปถ่ายเกมอื่น และตอนนี้กูก็ได้ทำการพักฟื้นจากการปลูกผักจากจรชาวไร่หลังจากที่กูพักการปลูกผักไปเกือบเดือน หรือถึงเดือนเลยกูก็ไม่รู้ก็มันมีพืชตัวใหม่มาเต็มไปหมดเลยเว้ยแต่กูก็ไม่ได้รีวิวเพราะว่าไม่มีรีวิวให้ฟรีเลย แต่ตัวนี้มันน่าสนใจสุดๆไปเลย มันชื่อว่าเอ่อ Meteor Flower เอาง่ายๆก็คือต้นอุกกาบาตดอกไม้นั่นแหละ แล้วก็ขายในราคาที่ย่อมเยามาก กูว่ามันอาจจะไม่ได้ย่อมเยาขนาดนั้นนะมัน เออมันแพงอะ shit แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะคนดูอยากดูกูเสียเงิน ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนา เสพติดการเสพเงินเหรอ แล้วปัญหาคือทำไมกูต้องซื้อด้วยเนี่ย ประเด็นคือมันไม่มีให้กูเล่นฟรีด้วยเลยนะ ได้มาละ แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนพอดีมันมีตัวใหม่มาขายด้วย เป็นตัวละครผีของทุกๆอีเวนต์ฮาโลวีนทุกๆ ปีมันก็จะมาส่วนกูก็ยังไม่ได้ซื้อนะ ซึ่งกูไม่แน่ใจว่ากูจะซื้อดีไหมแต่กูก็น่าจะซื้อแหละ โอเคเอาล็อกมาเลย เอ้า แล้วไม่มีให้กูแบบให้แต้มมาอัพฟรีหน่อยเหรอ โอ้ยแม่งโหราคา โอ้ ราคานี่ใช้ได้เลยนะเนี่ย แต่ cooldown แป๊บเดียว ค่าความอึดก็ทั่วๆไป damage นี่แรง แรงใช้ได้เลย เดี๋ยวมาทดลองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทดลองในด่านนี้แล้วกัน อ่ะสิบแปด คือกูไม่มีด่านให้ทดลองแล้ว กูก็คงต้องมาสุ่มด่านเล่นเอาแล้วแหละ ไหนดูซิว่าอยู่ไหน เอาต้นเงินต้นทองรุ่นแม่ไปด้วยต้นรุ่นพ่อ นี่ไง แต่แอนิเมชันนี่ทำออกมาแปลกๆเนี่ยงานรีบปะเนี่ย ปกติแอนิเมชันมันจะดูลื่นๆ smooth smooth นะ แต่อันนี้มันดูนี่กูจะบ่นมากไม่ได้ไอ้สัตว์ตัวราคา สี่ร้อย โอเค ถั่วรุ่นพ่อ พี่เบิ้มก็มาเล่อยู่ไหนวะ ไม่ได้เจอกันนาน นี่กูมาเล่อยู่นี่ แล้วก็ใบโคเวอร์ด้วย เออผักชีไฟเอามาด้วย อัปเกรดไปด้วยเลยว่าไปกูจะเอามาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวใช้อันนี้เลยแล้วกัน boost เงิน เพราะกูอยากจะเห็นแบบมันเร็วๆเลย วางไว้ตรงนี้ ไหนดูรูปแบบการโจมตีหน่อยสิอ้าวตีสิ เฮ้ย ตีสิเฮ้ย เออโอ้ร้อนแรง อืมอือหือโอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ยสองทีแตก แถมพื้นเป็นรูต่างหากโอ้ย โอ้ยมันตีตรงอื่นได้ด้วย โอ้ Meteor โคตรรุนแรงไอ้นี่ไม่ตายอ้าวไม่เป็นไรพี่เบิ้มกระทืบเอ้ยจะว่าไปไอ้หานะมันถือมากันนี่หว่า มันก็กัน damage จากข้างบนได้สิวะ หรือเปล่าวะ ไม่ได้หรอกมีตี ไหนลอง ulti ได้ไหมเอ้ย ulti ได้ด้วย ไหนดูซิ อืม ไหนความแตกต่างวะไอ้ที่แต่ตัวมันราคาแพงไปหน่อยนะบางทีอะแต่ก็แลกกับ damage ที่รุนแรงกับตีได้ทุกช่องนี่มันสุดยอดจริงๆเลยไหนลองผักชีไฟที่มึงโดนอัปเกรดไปเลเวลสามหน่อยสิดอก Meteor นี่แม่งเก่งจริงเลยอ้ายเงินแม่งให้น้อยจังวะกูต้องการเงินเยอะกว่านี้มันไม่ได้เหรอวะตีลงหัวตู้มตู้มตู้มลงแค่สามนัดเองเหรอวะจะว่าไปกลัวกลัวมาเร็วทำไมเนี่ยไอ้สัตว์แทบจะไม่มีบทบาทเลยใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวแล้วมึงจะตีสเกบอร์ดทำไมวะมึงตีซอมบี้ดิวะกูก็มาเล่นไปฉากอ้าวชิบหายพื้นเป็นรูวางไม่ได้แล้วกูก็ได้ไอ้นาเกียรตินี่มาเอาจริงมันก็มีด่านให้กูลองเล่นอยู่นั้นนั่นก็เป็นด่านฮาโลวีนซึ่งจะเล่นดีไหมวะอ่ะลองสักหน่อยแล้วกันโอ้นี่ไงไอตัวใหม่ที่มาเฉพาะทุกอีเวนต์ฮาโลวีนมันจะเป็นพริกขาวนะไหนดูซิอีเวนต์ฮาโลวีนโอ้นี่ไงมีพวกน่าเกลียดเยอะแยะมากอ้าวเชี่ยโอ้โอ้แล้วมึงตัวอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เคยพบไม่เคยเจอน่าจะเป็นตัวใหม่เหมือนกันทำอะไรได้ ทำอะไร มันทำอะไร เอ้า กลายเป็นตัวใหญ่ ไอ้เหี้ยสูดลมเต็มปอดไอ้เหี้ยนกอ้วนนี่ว่ะมันตีได้ด้วยนี่ว่ะ แต่ดูสภาพน่าจะตีเบาชิบหายเลย เอ้ย ตัวมันเก่งปะเนี่ย เหมือนจะเป็นเห็ดนะ เห็ดแวมไพร์เป็นฮาโลวีนเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย แต่รู้สึกมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้จริงๆนะเนี่ย เออไหนลองตีหน่อยดิ เอ้า ulti ไม่ได้ คืออะไร อ่ะตรงนี้ก็ได้ โอ้ตรงนี้ ulti ได้ แล้วไงต่อ เอิ่ม สรุปตัวหานี่มันคือตัวอะไร ตัวแท้งเหรอ อย่างน้อยมันก็ทำ damage ก็แค่ช่วงแรกหรอวะ และหลังจากนั้นก็ก็ก็ตามสภาพอะแต่ ulti มันอยู่นานมากเลยไอ้ที่ใช้ ulti ไปตั้งแต่แรกมันยังไม่หมดเลย แสดงว่ากูสามารถทำเป็นกำแพงลมได้เลยสิวะประเด็นคือตัวมันก็อึดใช้ได้เลยเนี่ย ด้วยที่ว่าเมื่อมันใช้ยังไงไม่รู้อะใช้ยากใช่ไหมเลยแล้วสรุปสปริงเอามาทำไม ถ้ากูเด้งมันจะเกิดอะไรขึ้น แปะกูนึกว่าจะให้มันมา combo กับตัวมันซะอีก สรุปคือไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นอะไรเลยมึงทำไปทำไมเนี่ยมึงทำไปเพื่ออะไรว่าแต่ไอหานั้นแม่ง ulti ยังไม่หมดเลยขนาดกูใช้ไปตั้งแต่แรกกูใช้ซ้ำได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยโอ้โห ulti อยู่โคตรนานนี่นี่คือความเก่งของมันเหรอวะเนี่ยโอเคช่างมันเถอะกูจะมารีวิวตัวที่กูซื้อทีวะกูไม่จำเป็นจะเล่นอีเวนต์นี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองในด่านไอเป็นเอสแล้วกันนะด่านยุคน้ำแข็งมันน่าจะแสดงผลอิทธิฤทธิ์ได้ดีที่สุดแล้วเพราะมันเป็นเผ่าไฟด้วยตัวใช้ได้นะเก่งอยู่ไม่ใช่เก่งอยู่เก่งมากเลยแหละแต่ราคามัน ค่อนข้างที่จะนิดหน่อยอ่ะคือถ้ามันประมาณสักร้อยห้าสิบถึงสองร้อยมันโอเคเลยเว้ยแต่แต่เออเออนั่นแหละต้นเงินต้นทองสองหัวแล้วกันแล้วก็พี่เบิ้มไปด้วยเออต่อไฟเอาไปด้วยก็ได้กูเล่นทีมไฟเลยกันถึงจะเป็นทีมที่กูไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่นะเพราะทีมแม่งเล่นยากใช่ไหมวางไว้ตรงนี้แล้วมันจะผลิตความร้อนให้ไหมมันเป็นเผ่าไฟเลยนะเว้ยผลิตเถอะไม่ไม่ผลิตเว้ยเอ้ยผลิตอยู่ผลิตปะวะไม่ผลิตไอ้ซัดเออผลิตชิบหายตัวบันไลมาวิธีแก้วิธีแก้นี่สิวะเอาต่อไฟไว้ตรงนี้ไอ้เชี่ยมังกรโคโดโมะไว้ตรงนี้ตัวมันก็ดูครบเครื่องดีนะมีความร้อนในตัวมีสามารถใช้ ulti ได้แล้วก็แล้วก็ชิบหายโจมตีทั้ง map โดยที่วางตรงช่องไหนมันก็ตีได้ก็เป็นตัวที่ควรมีในทีมนะถ้ากูมีเลเวลมา up ด้วยก็นั่นแหละน่าจะเก่งชิบหายเลยเออนี่ต้องใช้ต้นเงินต้นทองสองหัวสิวะถึงจะมีเงินผลิตทันโอ้โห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 ลงหนักมากจ้อมันเป็นดอกอะไรเนี่ยดอกจำปามั้งดูจากสภาพไอ้ดาวเรืองดิไอ้ดาวเรืองมันสีเหลืองดิสัตว์ถ้าไม่ใช่ดาวเรืองก็น่าจะเป็นดาวแดงแล้วแหละอย่างเงี้ยต่อมาที่น่าทดลองสุดเลยก็คือถ้ามันตีเป็นอุกกาบาตถ้าอยู่ในด่านทะเลมันจะตีได้หรือเปล่า ของมาต้องทดลองไว้อุตส่าห์ซื้อมาแล้วชิบหายต้นผีพายไปด้วยแล้วกัน แต่กูเผลอยัด ulti ใส่ไว้ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันคงไม่แย่งซีนในต้นอุกกาบาตกูหรอก มีใบบัวฟรีให้กูสี่อัน กูขุดได้นะ แต่น่าจะได้เงินนิดเดียวจริงๆอ่ะจะทดลองทางวิทยาศาสตร์ เอาเลย ตีมันเลย ตีมัน แต่ก่อนจะตีกินขี้ไปก่อน แดกเข้าไป นั่นแหละแล้วก็ขุดทิ้ง โอ้ย ตีได้ ตีได้แต่ไม่มีลาวาเชี่ยกูนึกว่าจะได้เห็นลาวาใต้น้ำซะแหละอ่ะอีกสักที อืมอ้าวอ้าว what the fuck เดี๋ยวนะ โอ้ย ใบบัวแข็งแกร่งมากเชี่ยไม่เคยเจอเฮียอะไรแข็งขนาดนี้มาก่อน แม่งแข็งกว่าหำกูอีก นี่มันตัวฟาร์มตังชั้นเลิศกูเลยนี่วะอ่ะกินเข้าไป กินขี้เข้าไป จะว่าไปมันผู้ชายหรือผู้หญิงวะ ดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะเออผู้หญิงแหละ ผู้หญิงแหละเชื่อกู ร้อนแรงแต่ fire เธอสวยเธอแซ่บประมาณเนี้ยมาเยอะอย่างนี้แหละ เจอกูพี่คายลากไปกินนะ ซัว รสชาติอย่างกับขี้แต่กูก็แดกอยู่ดีเออแล้วมันโจมตีไอตัวที่แม่งดำน้ำมาได้ปะเนี่ยคือถ้ามันโจมตีไอตัวดำน้ำมาได้นี่คือ ไม่ครบเครื่องมากครบเครื่องทุกอย่างเลยตอนเนี้ยแต่ต้องรอมันดำน้ำก่อนวะน้ำมันไม่ขึ้นมาสักทีกูอยากเห็นตีได้ปะวะน้ำมันดำน้ำแล้วตีมันให้ตายหรือตีไม่ได้โอ้โหแม่งโคตร so sad เลยว่ะมันมองไม่เห็นหรอมันตีมาจากฟ้านะมันควรจะมองเห็นนะไม่เห็นจริงๆอะไรมาดูจากภาพอ่ะลอง ulti ดูเผื่อจะโดนก็ได้กูคงไม่คาดหวังวะอืมอืมอืมลงเยอะมากเอาจริงถ้า ulti มันลงแบบเป็นแบบรัวๆเลยนี่มันน่าจะเก่งเก่งเชี่ยๆแต่ดูจากภาพนี่มันจะเก่งเกินไปละเละเป็นขี้มาตีมาสุดตอน ulti ก็แค่สามทีนั่นแหละวะสรุปก็คือในด่านน้ำแข็งก็เป็นตัวที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วในบรรดาด่านทั้งหมดอะส่วนด่านทะเลนี่อย่าหาทำเลย